ถ้าพูดถึงวัตถุหรือสิ่งของใน The Backroom ที่มีมูลค่าสูง และมีความหายากด้วยแล้วก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก วัตถุที่ 17 ของเหลวไร้เสียง Liquid Slience นั้นคือของเหลวหนืดสีดำที่ประกอบไปด้วยซากของ Scream Eater เป็น Entity ที่สามารถพบได้เฉพาะในด่าน 93 เท่านั้น ของเหลวนี้สามารถทำให้เกิดความกลัวอย่างเฉียบพลันได้ Liquid Slience นั้นเป็นสารที่มีลักษณะพิเศษ เพราะมันสามารถดูดซับเสียงและเก็บเสียงได้อย่างดี ด้วยเหตุนี้ Liquid Slience จึงมีประโยชน์มากในการใช้งานต่างๆ คุณสมบัติ Liquid Slience นั้นมีความสามารถในการดูดซับและเก็บเสียงได้อย่างดี ซึ่ง Liquid Slience 1 ลิตร สามารถเก็บเสียงได้มากถึง 191 เดซิเบล ซึ่งพอๆกับเสียงของระเบิดมือเลยทีเดียว Liquid Slience นั้นสามารถแห้งและกลายเป็นวัตถุผงสีดำเมื่ออยู่ในอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส มันมีความคล้ายคลึงกับผงถ่าน แต่มีผิวสัมผัสที่หยาบกว่า ถึงมันจะอยู่ในรูปแบบของผงแล้ว แต่ Liquid Slience นั้นก็ยังคงคุณสมบัติในการดูดซับเสียงไว้อยู่ดี Liquid Slience นั้นยังสามารถกระตุ้นความกลัวให้กับพวก Entity หรือนักเดินทางที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้ในระยะ 20-30 เมตร แม้ Liquid Slience นั้นจะอยู่ในปริมาณที่เล็กน้อย แต่มันก็สามารถสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับบุคคลที่อยู่ใกล้ได้ วิธีใช้งาน Liquid Slience นั้นสามารถใช้ร่วมกับโลหะหรือวัสดุอื่นๆได้ ซึ่งมักจะใช้มาทำพื้นรองเท้า หรือถุงมือที่สามารถเก็บเสียงได้ เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น เดินผ่านสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดเสียงได้ หรือจับวัตถุที่มีเสียงดัง รองเท้าและถุงมือเหล่านี้ไม่สามารถประเมินค่าได้สำหรับนักเดินทางทั่วไป และจะซื้อขายกันในราคาที่สูงมากๆ ถ้าเราเอา Liquid Slience นั้นไปเคลือบกับโลหะ มันจะกลายเป็นสีดำทันที หรือกับของใช้ที่เป็นเครื่องมือหรืออาวุธป้องกันตัว เช่น ถ้าเราเอา Liquid Slience นั้นเคลือบกับชะแลง ไม่ว่าเราจะทุบ ตี ฟาด หรือทำอะไรก็ตาม ก็จะไม่มีเสียงอะไรออกมาเลย แม้แต่อาวุธปืนก็สามารถเก็บเสียงได้เช่นกัน ความหายาก Liquid Slience นั้นสามารถหาได้จาก Entity Scream Eater เท่านั้น และเป็นวัตถุที่หายากมากๆหนึ่งอย่าง ซากของ Scream Eater 1 ตัวนั้นสามารถให้ Liquid Slience ได้แค่ 40-50 ลิตรเท่านั้น เป็นหนึ่งในวัตถุที่มีราคาแพงมากๆ แทบไม่เคยมีการแลกเปลี่ยนกันเลย ในกลุ่มนักเดินทางหรืออาณานิคมย่อย มีแต่อาณานิคมกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มที่มีอิทธิพลเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึง Liquid Slience ได้อย่างง่ายดาย